นี่เลยน้องบีมคนสวยของเราสวัสดีค่ะเอาความรู้สึกวันนี้ก่อนความรู้สึกไม่ต้องจับ
สวัสดีค่ะ อ๋อโอเคความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้า5คนสุดท้ายเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนนี่คือเตรียม
อืม
present มาดีมากๆและหน้าตาก็คือสวยกันทุกคนเลยค่ะ
ได้เลยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างยากไหมกว่าจะมาถึงตรงนี้
การเตรียมตัวนะคะก็เรื่องความสามารถด้วยการ
อืม
present จังหวัดที่ตัวเองได้รับผิดชอบด้วยนั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมหน้าเตรียมผิว
อืม ค่ะ อืม
เตรียมช่างทีมพี่เลี้ยงทุกคนคือเต็มที่กับหนูมากๆแล้วก็คาดหวังมากๆวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้รางวัลกลับไปฝากทุกๆคนค่ะ
ได้เลยอ่ะเอาฝากถึงรุ่นต่อไป ฝากถึงรุ่นต่อไปที่จะมาประกวดตรงนี้
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะถึงน้องๆนะคะปีหน้าถ้าใครมีความรักในความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยก็อยากให้มาเผยแพร่นะคะเรื่องราวดีๆนะคะเวทีนี้คือเวทีที่คนไทยทุกคนเนี่ยต้องภาคภูมิใจแน่นอนค่ะยังไงก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ
ได้เลย ได้เลยคุณผู้ชมฝากขอบคุณแฟนๆนางงามที่เชียร์เราก่อน
ก็บิมก็อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนนะคะที่ร่วมกันเชียร์บิมแล้วก็รวมถึงสาวงามทั้ง15ท่านนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยนะคะเผื่อจะมีอะไรดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลย สาวๆที่อยากมาประกวดเวทีนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
หนึ่งเลยค่ะต้องมีความเป็นไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ด้านมารยาทบุคลิกภาพแล้วก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยพร้อมที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนมาท่องเที่ยวไทยค่ะ
ได้เลยฝากไอจีคุณผู้ชมทางบ้านได้เลย
ค่ะ IG ของบิมนะคะก็คือบีมอาทิตยานะคะ beam_atittaya ค่ะ
ได้ขอบคุณมากเลยอ่ะ บ๊ายบาย ได้ไหมเลิศเรียบ ได้ไหมเลิศเรียบ